เอาเรามากันแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ในรถเมล์สีเหลืองนะฮะ ซึ่งสถานีต่อไปของเราคือโลกแปลก แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ นายเห็นอะไรนั่นไหม มือดำๆนั่นไม่นะ เราโดนสลับป้าย เอาเราจุด
อ้าวมีมือสลับป้ายเหรอมองไม่เห็นเลยเนี่ย
ไม่เห็นนะ <laughs> จุดหมายปลายทางของเราจะเป็นยังไงกันต่อไปนะ
ไม่เห็น
เอาไปแล้ว
อาวาโลกแปลก
อ้าว
ชื่อโคตรห้วนเลย
<laughs> อ้าว เรียบร้อย เงินรถคว่ำ เอาใครโดนลากอ่ะ เอาเอาเอา ไปแล้ว ไปซะแล้วคนหนึ่ง
What the fuck
อ่า คือตัวเกมนี้คือให้เราไปหาชิ้นส่วนของที่หล่นหายในแมปนะฮะท่านผู้ชม
เฮ้ยนิวเพื่อนมันอยู่ไหนวะ
ไอ้เก็บของนี่กูอยู่นี่ไง อยู่หลังมึงไงมึงอ่ะมาไปไป ไอ้ มัน เทคนิคอะไรกัน <laughs> ผีมองไม่เห็น ผีจำไม่ได้ว่าตรงนี้เคยมีกล่องหรือเปล่า ไปไปหาชิ้นส่วนกันต่อดีกว่า เฟสแรกมันไม่ยาก อ่าฮะอ่าฮะ อุ้ยเสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะตกใจเพื่อน อุ้ยอุ้ยเสียง
โอ้นายไปไหนหมด
เสียงใกล้มาก เสียงใกล้มาก รู้สึกผีมันจะเดินเป็น pattern เลยนะ สีมันจะเดินแบบ มันจะเดินวนอ่ะเอ้ยเอ้ยห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ มันเดินกลับมา มันเดินกลับมา โอ้ยเอาเรียบร้อย อันนี้คือผ่านเฟสแรกแล้ว ไอ้ไง ไม่ได้ยาก
อ๋อ
ใช่ แล้วทีเนี้ยพอขึ้นเฟสสองใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดู
อันนี้คือเฟสสอง
นี่ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
อันนี้สีเขียวใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ก็คือเฟสสองเนี่ยคือ
เสียงเหมือนเสียงแต่
ใช่ใช่ใช่ตัวตัวเขียวตัวเขียวเสียงมันจะเหมือนเสียงแต่
แต่เด็กหรืออะไรสักอย่าง
ได้มาอันหนึ่ง
มีอันเดียวตรงนี้
ไอ้ไม่ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด มันสนุกกว่าที่คิดด้วยซ้ำไป อุ้ย เห็นไหมเนี่ย มันเห็นไหมเนี่ย มันเห็นไหมเนี่ย เฮ้ย มันไม่เห็น เฮ้ย <laughs> มัน what
<laughs> ไม่เห็นเฉย
what what มันไม่เห็นได้ไงวะ เมื่อกี้มึงเห็นไหม
เออเออไม่เห็นละดีไม่เห็นละดี
เมื่อ เมื่อกี้กูใช้กล่องต่อหน้ามันเลยนะเว้ย มันไม่เห็นได้ไงวะ
เหมือนกัน ทุกคน
อ่ะมามามา เป็นตัวตายตัวแทนให้หน่อยเดี๋ยว
มามาให้ กูดำเองกูดำเองกูดำเองเพื่อนมาดู
ไม่มีมีโอเค อ่า สดชื่น
จบข่าว
เรียบร้อย อะไรอ่ะ
easy
ให้มือใคร อย่าบอกนะตัวใหม่ ตัวม่วงมาเชียว
ม่วงม่วงเหรอไม่ใช่ส้มเหรอ
เอ้ย ส้ม ตอนนี้ให้หาสิบสี่อัน สิบสี่อันเรามาถึงแล้วเรายังไม่เจอเลย เจออยู่ห้องนู้นอันนึง
ได้เอหนึ่งอัน
ตอนนี้ตอนนี้อยู่ไหน ตอนนี้อยู่ไหน
มันอยู่ใกล้มาก
ได้ ได้มาสองอัน ได้มาสองอัน
เดี๋ยวมันอยู่ใกล้มากเพื่อน
อุ้ย เสียง
ใกล้จุดสปามาก
เสียงใกล้มาก แลบลิ้น ปิดประตูไปน้อง อุ้ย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 ทำไมสีส้มอะ อะไรสีส้ม ดูเหมือนว่ามีคนลืมกินส้ม คืออะไรอะ
มีคนแตกว่ะ
เออใช่เว้ยมัน
อะไรมาตามท่อวะ
เฮ้ยมันเป็นระยะวิ่งมันเป็นระยะวิ่ง ใช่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  กูว่า orange แน่เลยเว้ยใช่
ไอเสียงท่อที่มันตึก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 นี่ปะ
ใช่ใช่ใช่น่าจะน่าจะ orange แน่เลยอุ้ย คุณผู้ชมเห็นนั่นไหม <laughs> มีตาปริศนาอยู่ในท่อกูจะโดนฉกไหมเนี่ย โหตรงนี้ชุกมากเลยอะ ฮึบ ไม่โดนโอเคอ๋อมันน่าจะต้องวิ่งตามตามลายเส้นมันอะ
ไปได้ใช่ไหมเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจหมดเกือบอือหือ เฮ้ยเสียงแป๊ะแป๊ะรู้สึกจะอยู่แถวนี้ อยู่บนข้างบนอยู่ข้างบน โอ้เสียงโอ้เจอเจอเพื่อนเรียบร้อยเพื่อนไม่น่ารอด โหแตกไปอีกคน <laughs> ตายแล้วเหลือสามคน เพิ่ง stage สามเองนะ
ใช่เลยเพื่อนเปลี่ยนด้วย
เอ้ยกูเห็นอีกอันหนึ่งเกิดอะ อีกอันหนึ่ง spawn อะ
เรื่องกูเจอกรีน เออกูโดนจับแดกเอาเฮีย
โดนแล้วเหรอ
โดนจับแดกใช่ตายคาบันไดเลยเย้แม่ง
เอาเหลือกูคนเดียวอีกแล้วเอายังไงเรา
เนี่ยกูเดินไปตามทางขาวๆกูนึกว่าตรงนั้นมันเป็นทางออกเว้ย แต่กูมองไม่เห็นเนี่ยเนี่ยกูค้างในแดงนั่นแหละ
นี่ไง
กรีนอยู่หลังประตูเนี่ย
รอมันเปิดประตูเข้ามาแล้วกัน เอ้ย ครบ <laughs> ในที่สุด
เฮ้ย รอดว่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะไม่ใช่ว่า <laughs> ไม่ใช่ว่ามีเพิ่มมาอีกตัวนะเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น อย่าบอกนะมึงสร้างตัวละครใหม่ขึ้นมาด้วยฝีมือกูเอง
ไฟดับ
เอาแล้วไงมืดซะด้วย
ในช่วงหนึ่งมันมืดเกินไปที่จะเห็น
มันเกินไปที่เห็น
แตกเยี่ยงเหลือคนเดียว
พรีเลยไหม ดูเหมือนคุณจะต้องเปิดเครื่องอีกครั้ง คือน่าจะเป็นเฟสสุดท้ายนะคิดว่า หาทางที่จะเปิดเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสำรอง
ไปหาทางที่จะเปิดเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสำรอง
ใครจะรู้บ้างบางทีอาจจะปล่อยให้พวกนายไปก่อนก็ได้ ผมมีไฟฉายให้ด้วย <laughs> อาจจะต้องการสิ่งนี้ ไม่ไม่ไม่ฉันไม่ต้องการไฟฉายฉันต้องการเพื่อน
เฮ้ยโดนจับแดกว่าวโดนจับแดกว่าวโดนจับแดกว่าว
เฮ้ยไม่ครบว่ะ
สีส้มส้มกำลังมาสีส้มกำลังมาสีส้มกำลังมาเอาเหี้ยผีสิพัดว่ะ รอเลย
โหเหลือเจ็ดอันเหลือสองอันนะ
สู้ๆเพื่อน สีส้มมาใกล้มาก
คือคือคือแบบมันเจอเยอะมากเมื่อกี้กูเจอเยอะมาก มามามาเสียงมาใกล้มากเลย
นี่ผ่านหน้าไปเลย
ขาดอีกอันเดียวอ่ะ
เอามาดูหน้าห้องบนนี่เผื่อมี
เว้ยนั่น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 มันขึ้นมันขึ้นมันขึ้นอยู่ข้างล่าง
เนี่ยทางลง
เฮ้ยไม่ได้อยู่ข้างล่างอยู่นี่
จะทันหรือเปล่า
ทัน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  ไอ้อู้
อุ้ยรอด
หมดหรือยังคำถามคือมันหมดหรือยังตอนเนี้ย
เราดูต่อไปเว้ย
หมดหรือยัง หรือไม่ใช่ว่าอยู่ๆมีตัวหนึ่งโผล่มา Hello Hello Daddy เดี๋ยวว่าเราก็จะกลับมาในธุรกิจ อย่าบอกนะยังไม่หมด ขอบคุณที่เปลี่ยนพลังงานกลับมา ยังไงยังไงยังไง
สวัสดีว่าเพลง
ในฐานะรางวัลฉันจะปล่อยให้พวกนายไปเฮ้ยอย่าบอกนะจบแล้วเหรอใช่ไหมไม่ใช่แบบเดี๋ยวนะมีเหตุขัดข้องนะ
แต่
แต่ก่อนอื่นฉัน
ก่อนอื่น
ขวางปาร์ตี้นาย
เราขว้างปาร์ตี้ไหน โชว์ยูปาร์ตี้อ่าเดี๋ยว
<laughs> อย่านะให้แน่ใจว่าคุณทั้งหมดใช้บัตรปาร์ตี้ของคุณ เฮ้ยผ่านเหรอ ผ่านแล้วใช่ไหมหรือยังไงหลังจากปาร์ตี้ฉันฉันจะให้คุณไปทั้งหมด
จะปาร์ตี้
โอ้ไม่นะ
มีอีกตีมีอีกรอบนึง
ไม่นะ ไม่นะพูดอย่าง
ข่าวนี้สิ
พูดอย่างนี้ไม่ไม่ดีเลยนะ
แล้วไปหยิบเค้กก่อนแล้วค่อยให้ออกเราเลยไง
น่าจะใช่ไม่มีเออว่ะ โห
ไม่มีกล่องเหรอ
กระโดดยังไงอะ
โดดไม่ได้
อ๋อคือต้องเอานี้มามา โหผีมันลุกแล้วอะ ห้องก็เข้าไม่ได้ นี่ก็เข้าไม่ได้เอ้า
อ๋อมันใบ้ให้นิวถ้าเกิดมึงเดินเหยียบลูกโป่งคือมันจะเสียงดังแล้วมันจะไอ้นี่มันจะลุกมาหามึง
ฮะ อ่านี่คือผ่านได้เลยใช่ไหมนี่ได้เค้กแล้วเนี่ย
ใช่
ฮะ
ได้ปะ ระวังระวังลูกโป่งแตกลูกโป่งแตกหนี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 
หนียังไงอะเอ้าโหเพิ่งเปิดให้
หนีไปเลยหนีไปเลยหนีไปเลย ก็เมื่อกี้ลูกโป่งมันตกมาไงเนี่ยหลบหลบหลังกล่องนี่หลบหลังกล่องนี่ก่อนเออ ขึ้นไม่ได้อีก
ขึ้นยังไง
ขึ้นไม่ได้อีก ดันดันดันกล่องออกไปดันกล่องออกไป กล่องข้างหลังอะกล่องข้างหลังไม้อะ เออ ดันไว้ดันไว้เออแล้วขึ้นเร็ว
โอ้ผีมี
ดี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 
ผีมีรอด้วยนะ
เอาวิ่งหนีผี
มีให้รอด้วยนะ <laughs> มีรอจนกว่ากูจะเข้าไปได้ด้วยนะ
เฮ้ยเอาไว้วิ่งหนีผีไว้
เอ้า
บักบักบักแหละ
อ๋อมันย่อได้ <laughs> ลืมไปว่าย่อได้ โหกระดูกเรืองแสงคืออะไร กระดูกเรืองแสงคืออะไรก่อน
แฟร์แฟร์แฟร์มึงแฟร์เพื่อน สี่เฮ้ยมึงรอดแล้วเว้ย
ยังยังมันล็อกอ่ะ เอาไงอ่ะ เอา
นี่มัน
อ๋อ เอา นี่แค่
และมันก็จบ
มันแค่ตัวเดียวเองนะ แล้วกูจะออกไง เอาออกออกไม่ได้ เสียงเพลงยังเร้าใจอยู่เลย เอ้า เอ้า
จบ
เฮ้ย โอ้ อู้ผ่าน
Rainbow Friends
อู้
จบแล้วเว้ยเพื่อน
อู้ไม่ธรรมดา
มันรอมึงเอาของออก
เฮ้ยอะไรเพื่อน เกิดอะไรขึ้นทำไมกูมาทำไมหน้ากูเป็นอย่างนี้ อย่าบอกนะนี่คือคนสร้างเกมดูเหมือนว่าผมจะประเมินมัน ต่ำไปใช่ไหม
โอเค think about to get crazy more crazy ก็คือมาทุกอย่างมันกำลังจะเริ่มบ้าบอขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างงี้
นี่คือแบบจบ episode แรกเลยใช่ไหม เอาเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม อ่า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้กับช่องผมด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ อ่า ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ